ถ้าจะขนาดนี้แช่น้ำไปเลยดีกว่ายิ่งกว่าอาบน้ำอีกนะ ที่สำคัญคือทนแดดกันน้ำ น้ำไม่มีเข้าจอยิ่งหน้าฝนนะ ขี่รถชิวๆเลยนะ กันน้ำกันฝนกันกันกันน้ำไม่กลัวฝนไม่ไม่ไม่กลัวไม่กลัวฝน จะพาไปอาบแดดยังได้เลย จะตากแดดหรืออาบแดดก็ไม่หวั่นนะจ๊ะ อีกอย่างขี่ไปไกลแค่ไหนแบตก็ไม่มีหมด เราเก็บมือถือเข้ากระเป๋าไปได้เลย เนี่ยหน้าจอนี้ล้ำสมัยเลยทั้งหลายอย่างที่น่าสนใจเลย การใช้งานก็ง่ายมากแค่เชื่อม CarPlay และบลูทูธแค่นี้ก็ใช้งานได้อย่างสบายและจะฟังเพลงโทรศัพท์ ได้หมดแล้วแต่สะดวกไม่ได้มีแค่นี้นะ ใจเย็นก่อนมีอีกหลายอย่างอยู่เด้อข่อยสิวาให้ฟังเด้อหมู่เฮายังมีกล้องหน้ากล้องหลังให้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆในการออกทริปได้ด้วยใครที่ออกทริปบ่อยเหมาะมากและที่สำคัญเลยคือ เก็บมือถือเข้ากระเป๋าได้เลย ใช้แค่จอนี้นำทางแค่นี้ก็พอละสบายละไม่หลงแล้ว ถ้าหลงทางค่อยเป็นเรื่องของอนาคตว่ากันอีกที